5 item เด็ดในการรักษาสิวของเรานะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะว่า ก่อนหน้านี้เราเป็นสิวแบบขนาดไหน แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว อันนี้ทาแค่กันแดดแล้วก็ลงแป้งนะคะ ไม่ได้ทารองพื้นนะ ก็รู้สึกว่าหน้าเรียบเนียนขึ้นเยอะมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเรานะคะในช่อง Khemii World นะ วันนี้เราก็จะมี item 5 item เด็ดนะคะในการรักษาสิวผิวใสของเรานะ ก่อนหน้านี้เราเป็นสิวที่หนักมากแบบเป็นแบบ จนเครียดอะค่ะ กว่าจะหายเนี่ยก็คือใช้เวลาในการรักษาทดลองมาหลายอย่างแล้ว ชอบเป็นคนชอบดูรีวิว ชอบดู YouTube อ่านนู่นอ่านนี่ ก็ศึกษามาแบบหลายตัว แล้วก็ลองมาหลายๆตัวจนมาค้นพบตัวที่แบบเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับผิวเรา แล้วก็สามารถใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยที่ตัวแรกกันดีกว่านะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ เป็น Hada Labo Premium Whitening Lotion นะคะ มันจะเป็นน้ำใสๆ เรารู้สึกว่าใช้แล้วไม่แพ้ มันมีส่วนผสมของวิตามินซี เพราะว่าอยากจะได้แบบหน้าที่ขาวใส แต่เราใช้ ตัวเนี้ยในช่วงที่แบบสิวเริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วเราต้องการรักษารอยให้ความชุ่มชื้นนะ ก็รู้สึกว่าใช้แล้วผิวอะชุ่มชื้นมากขึ้น ส่วนตัวก็คือชอบมาก แล้วก็ใช้มาหลายขวดแล้ว ให้ความชุ่มชื้นดีผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ เป็นของ Kiehl's นะ ก็ Clearly Dark Spot Solution นะ ตัวนี้จะเป็นน้ำใสๆเลย เราใช้ตัวนี้ในการลดรอยสิว แบบเหมือนช่วงที่แบบว่าสิวเริ่มแห้งแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะแบบทาไปช่วงบริเวณแก้มแถวนี้ เพราะว่าช่วงนี้เราจะเป็นสิวที่เยอะมาก เราก็จะทาไปบริเวณนี้ แล้วก็รู้สึกว่ารอยสิว ผิวอย่างเงี้ยมันตื้นขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เราเป็นรอยสิวมานานมาก แล้วก็ใช้ยาลดรอยสิวหลายตัวแล้วมันรู้สึกว่ามันก็ยังแบบไม่ได้จางลงมาก ไม่ได้หายขึ้นแบบว่าเห็นได้ชัด ก็ตั้งแต่ใช้ตัวนี้ก็คือรู้สึกว่ารอยสิวจางลงดีมากนะคะ เราก็เลยชอบมากตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ ของ Burnova gel นะคะ ใช้ตั้งแต่สมัยมหาลัยเลยก็คือต้องมีติดบ้าน ไม่ว่าจะผิวเป็นยังไง ถ้าช่วงไหนที่แบบผิว แพ้หนักมาก ผิวแห้ง คือเป็นผิวมันที่แบบเป็นขุย จะรู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบตึงหน้ามาก ก็จะใช้ตัวนี้ในการโบกให้ความชุ่มชื้นนะคะ มันจะเป็นว่านหางจระเข้นะ แล้วก็ มันจะเป็นเนื้อเจลแบบใสๆแบบประมาณนี้ ก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยมาค้นพบว่าตัวเองจะต้องใช้สกินแคร์ที่แบบให้ความชุ่มชื้นให้ผิวแบบรู้สึก มีความยืดหยุ่นอะไรเงี้ย ก็จะชอบ สกินแคร์พวกนี้มากๆอันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน มันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ สิวเหมือนช่วงที่เราเป็นสิวอักเสบ สิวหนอง สิวอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะโบกตัวนี้ไป อันนี้จะเป็น BK acne นะคะ มันจะเป็นมาร์กหน้า แต่เราจะไม่ใช้ในการมาร์กหน้า เราใช้ในการแปะสิว เหมือนถ้าเราเป็นสิวตรงไหนใช่ไหม เราก็แปะลงไปเลย ตามบริเวณตรงนั้นเลยก่อนนอนทุกคืนนะคะ เราอาจจะไม่ใช้เจลแต้มสิวหรือว่ายาแต้มสิว เพราะว่าบางทีเราชอบแบบแค่แกะเกา ก็จะไปจับหน้าอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันไม่ดีเลย ก็เลยใช้ตัวนี้แทน พอใช้ตัวนี้ปุ๊บโบกเข้าไปมันแห้ง ถ้าเราจะไปจับอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกแบบมันไม่ได้โดนสิวโดยตรง มันไปโดนที่แบบหมากหน้า ก็หลับไปเลยก็สบาย ตัวนี้สิวยุบด้วย สิวยุบไวมากนะคะ ชอบมากตัวนี้ สุดท้ายแล้วตัวที่ 5 ก็คืออันนี้ เป็นอาหารผิวนะคะ จากแบรนด์ Glory collagen นะคะ ที่เราทานมา ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็หมดไปหลายซองแล้วนี่เดี๋ยวจะให้ดู กินไปแบบหลายซองมากแล้วรู้สึกว่าผิวดีขึ้นมาก จากที่แบบเป็นสิวผิวรู้แต่งหน้าไม่ติดอ่ะ ก็ลองทาน2ตัวนี้ก็คือแต่งหน้าติดทนขึ้น แล้วก็มีคนทักรอบๆข้างที่เจอ เขาจะรู้ว่าเราเป็นคนที่เป็นสิวมาตลอดแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมา ก็จะทักว่าทำไมหน้าดีขึ้น สิวดูลดลงนะ ไม่ค่อยเป็นสิวไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ก็2ตัวนี้เป็น2ตัวที่เราทานแบบคู่กันตลอด ตัวแรกสีชมพูจะเป็น Glory collagen นะคะ ตัวนี้เป็น dipeptide เป็นคอลลาเจน pure 100% เลย ซึ่งดูดซึมได้ดีมาก แล้วเรากินคอลลาเจนมาหลายตัวมาก แล้วรู้สึกว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเห็นผลที่สุด แล้วก็ดีที่สุด แล้วก็จะกินต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้หมดแล้ว กำลังจะขึ้นซองใหม่นะคะ เป็น Tomato vit c นะ เป็นวิตซีจากมะเขือเทศ 1 แคปซูลเนี่ยเทียบเท่ากับมะเขือเทศ 34 ลูกเลย ก็กินคู่กันช่วยลดรอยสิว ผิวดูแบบกระจ่างใส เราก็จะกิน2ตัวนี้คู่กันเสริมเข้าไปเลย มันก็จะเห็นผลที่ไวมาก แล้วก็ดีมาก อาทิตย์เดียวเนี่ยก็คือรู้สึกว่าผิวเนี่ยลื่นขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะ แล้วก็รอยสิวก็รู้สึกว่าแบบ มันจางลง ก่อนหน้านี้เราเป็นสิวขึ้น ช่วงธันวาต้นเดือน น้ำท่วมเป็นสิวประจำเดือนมาคือทุกอย่างแบบถาโถมเข้ามาหมดเลย ก็ได้ตัวช่วย2ตัวนี้ในการรักษาสิวให้แบบดีขึ้นมา love มากๆ ชอบมาก2ตัวนี้นะคะ ขาดไม่ได้มีติดกระเป๋าตลอด ไม่นั้นเราก็จะกินไม่หมดแบบเนี่ยผ่านมาแบบเยอะมาก คอลลาเจนเราจะกินเยอะกว่า เพราะว่าเราจะกินสูตรแบบ boost ผิวเลยก็คือเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดนะ ส่วนวิตซีเราก็จะกินตอนเช้า2เม็ดนะคะ วันละ2เม็ด โอเคนี่ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 5 item รักษาสิวในฉบับของเรานะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า